คุณต้อย คุณต้อย ซ้ายซ้ายมาทางซ้าย ครับผมตอนนี้ ผมกับคุณต้อยนะครับเจ้าหน้าที่เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้มาสำรวจนก ในรอบ ประมาณสักบ่ายสามสี่เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ไปติดตามดู กิจกรรม ยุวประมงของน้องๆโรงเรียนสันต้นม่วงนะครับ แล้วก็ เอามาเก็บข้อมูลนกกันแหมรอบหนึ่งก่อนที่มันจะค่ำนะนกที่เรามาเก็บข้อมูลตอนนี้ชาวบ้านเป็นห้องว่านกกวักนกกวักนะฮะ ผมไม่แน่ใจออกเสียงจะได้ออกนกกวัก มันจะออกหากินตอนกลางคืนแล้วก็มานอนตอนกลางวันตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วครับมันกำลังจะเตรียมตัวออกหากิน เขาก็เลยมาเก็บข้อมูลไว้ก่อนว่า มัน ลักษณะในการอาศัยของมันเป็นจะไดเพื่อที่ว่ามาดูว่านกชนิดนี้ จะสามารถเป็นนก ที่สามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปมาส่องพอมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะสร้างเป็นอัตลักษณ์ของ หนองเล็งทรายของเรานะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับ โอ้ยฝูงมันค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะเขาเข้าใกล้มันมาได้เลยนะฮะมันไว้ต่อเสียงมากครับ
ใช่นกแควก
ฮะ
นกแควกที่เขาเห็น
นกแควก นี่ฮะ เป็นนกตีหากินกลางคืนนะครับ ซึ่งบริเวณป่าไข่ตรงนี้ เป็น ที่พักอาศัยของมันนะฮะ ก็ ชาวบ้าน นะฮะโอ้เป็นฝูงเลยครับ พอมีตัวใดตัวหนึ่งตื่น เสียงขึ้นนี่มันจะเตือนให้ตัวอื่นๆนี่ ระมัดระวังตัวขึ้น จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นมุมต่ำนะฮะ พอบอกใครสะดวกตัวใด แต่คิดว่าน่าจะอยู่หลายร้อยตัวครับ โอเคเราพอจะทราบข้อมูลละแล้วเดี๋ยวจะได้ ในเรื่องของการสำรวจประชากร ในการคำนวณจำนวน ก็มาเก็บข้อมูลเพิ่มทีหลังครับ ตอนนี้ให้คุณต้อย พยายามเก็บภาพให้ชัดเจนเพื่อไปยืนยัน ว่ามันเป็นนกอย่างของ โอเคครับสำหรับการทำงานของเราวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ